สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ล่าสุดนะครับ ทีมช่างก็มาติดตั้ง หลังคาบ้านนะ เอฟ ซี ของพี่เน่งนะครับ เหลืออีกประมาณสักสองแผ่นสามแผ่นนะ เอฟ ซี ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยรถใครมา เฮ้ย มีรถหรูมานะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ รถใครน้อนี่ มีรถใครมา เอฟ ซี ไม่รู้รถใครนะ นี่ รถน้ำแข็งก็มาส่งนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ รถใครมานะ
ยังไงที่จะสลัดยังไง
ฮะ รถหัวหน้าคุมงานนี่เหรอ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
ซอสเด็ดนะ
เราสายไม่ได้สาดแบตมั้ง
นี่ไงที่ชาร์จแบตรถ นี่เอาปลั๊กมาเสียบตรงนี้เลยชาร์จ ถ้าไม่ได้ขี่นะ พี่โจเห็นเขาก็ชาร์จตลอดอยู่เวลาเขาปั่นไฟเขาก็ปั่นทั้งวันอยู่แล้ว เสียบคาไว้ดีกว่าขนกลับบ้านไง อ่าเสียบคาไว้สักวันหนึ่ง
ยังเหลืออยู่หน่อยนึง
เหลืออยู่หน่อยนึง เสียบไปเลยคาไว้สักสามชั่วโมงนี่ เดี๋ยวมันก็เต็ม เขาเปิดไหนๆเขาก็เปิดเครื่องปั่นไฟทิ้งไว้แล้วเราชาร์จเลย อืมไปเอาที่เสียบมาเสียบเลย
วันนี้พี่นายจะไปเส้นทางไหนเนี่ย
วันนี้เหรอ
จะอ้อมไปทางตรงไหม
โอ้ แดดร้อนนะวันนี้
<laughs> ไม่ไปหรอกวันนี้
แดดร้อนแดดร้อน
เข็ดแล้วผมเข็ดแล้วไปวันเดียวเนี่ยเสียวจริงๆเลย
อืมเสียวหลงทาง
เออไม่ใช่เสียวหลงทางเนี่ยเสียวมาไม่ได้เลย
แบตจะหมด แดดร้อน ล่าสุดหน้าบ้านของพี่เน่งก็มีการมาติดตั้งหลังคา เกือบเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี แล้วก็พื้นศาลาก็เหลืออีก หนึ่งเสานะฮะ เหลืออีกหนึ่งเสาจะเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่นะครับ เหลืออีกเสาเดียวเท่านั้นนะ เหลืออีกหนึ่งเสาจะเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างเพิ่นได้ทำงานก่อนนะ อ่าเดี๋ยวไอ้ทีมช่างเพิ่นได้ทำงานทำอะไรก่อนนะ นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ รู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี มา อ๋อไม่ใช่ทีมงานช่าง โอ้ทีมงานช่างขับรถหรูมาเลยวันนี้ นะเป็นทีมงานเดียวกัน นะเพื่อนมาทำงานนะ เอฟ ซี แต่ว่าน่าจะเป็นรถหัวหน้างานของเพื่อนนะครับ ทีมงานช่างนะ โอ้ช่างเขามาเยอะเนาะ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ เอฟ ซี ผู้อากาศร้อนมากเลย แดดก็แรง ดูน้ำนี่คือน้ำจากสระ ที่เราปล่อยลงมาใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ น้ำจากสระน้ำนะ นี่นะ เอฟ ซี มันล้นออกมาจากตรงนี้นะฮะ เพราะว่าน้ำมันเยอะนะมันเลยล้นออกมา นี่ น้ำมันเยอะใน เอฟ ซี มันก็เลยล้นออกมานะทำเป็นเหมือนฝายชะลอน้ำ นะครับ นี่นะครับไม่ได้ปล่อยถ้าถ้าเกิดเราเราทำร่องเหมือนเดิมนะขุดร่องเหมือนเดิมนะ มันจะไหลแรงกว่านี้นะ เอฟ ซี แต่นี่คือเราอยากให้น้ำมัน ไม่ไม่ไปหมดนะ เราก็เลยทำเป็น ทางให้มันไหลนิดเดียว นะครับแต่ว่ามันก็ไหลแรงอยู่นะ นะครับเบื้องต้นมันก็ไหลไหลเยอะอยู่นะ เอฟ ซี นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดไอ้ที่ผมเหยียบน้ำนี่เป็นเพราะว่าล้อรถดินมันโคลนมันติดนะก็เลยต้องวิ่งในน้ำ พอวิ่งในน้ำโคลนที่มันติดบางโคลนรถล้อรถมันก็จะหลุดออกใน เอฟ ซี นะครับมันก็เป็น อ่าสถานที่ล้างล้อรถได้อย่างดีเลย นะครับผมก็ชอบมาวิ่งในน้ำเพื่อไม่ให้อ่าขี้โคลนนะขี้ดินนะมันติดล้อรถนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เพราะว่าวิ่งไปตรงโน้นเมื่อกี้ล้อล้อรถมีแต่โคลนติดนะ ก็เลยต้องมาวิ่งล้าง อยู่ตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้อ่าดินมันติดล้อรถมันก็เป็นสถานที่ล้างล้อได้อย่างดี นะครับ เอาละนะครับผมคลิปนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องในนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ